เราก็จะไปพิชิตน้ำตกอุทยานแห่งชาติขุนพะวอนะ แต่ว่าธรรมชาตินี่แบบ อุดมสมบูรณ์มากคือ ตั้งแต่ฝนตกสองสามวันจะบอกว่าหมอกโคตรสวยจริงคือเนี่ย ที่เห็นว่าทึมๆนี่ไม่ใช่แบบกล้องไม่ชัดไม่ใช่นะ ก็คือหมอกมันลงนะ
บอกเพื่อเข้าป่าเหีย
นี่นะ เห็นไหมทุกคน สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งกับช่องน้องดำพาลุยนะทุกคนโดยวันนี้เราก็มาอยู่ที่อุทยานแห่งชาติขุนพะวอนะทุกคนเราก็จะไปพิชิตน้ำตกอุทยานแห่งชาติขุนพะวอนะตรงนี้แบบบรรยากาศดีมาก ตรงนี้มันจะเป็นป้ายบอกนะว่าสถานที่ ต่างๆอยู่ตรงไหนเดี๋ยวเราไปดูกันนี่นะทุกคนก็จะเป็นแผงผังไอ ของอุทยานว่าตรงไหนคือตรงไหนนะ ก็เจ๊เขาก็เปิดให้บริการแบบมาตั้งแคมป์กันได้แล้วนะก็จะเห็นว่าเขามาตั้งแคมป์กันนะ ก็นี่นะ แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มาตั้งแคมป์ไงเดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปน้ำตกกันดีกว่าทางก็จะไปทางนี้นะ คือตอนนี้บรรยากาศคือดีสุดๆเดี๋ยวเราไปกันดีกว่าไป เอาล่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงทางเข้าที่จะไปน้ำตกนะมันจะเขียนว่าทางเข้าอย่างนี้เลย เส้นทางการศึกษาธรรมชาติกลุ่มพะวอนะอันนี้คือทางเข้าไปยังน้ำตกนะ เราต้องเดินเข้าไปตรงนี้ ไปไปกันดีกว่า แบบเวลาเราเดินไปนี่ต้องระมัดระวังเพราะว่าฝนตกมันทำให้ถนนลื่น ถนนเปียก ถนนมันเปียก <laughs> ไปไปดู ตอนนี้เราก็เข้ามาในทางเข้าของน้ำตกแล้วนะเราต้องขึ้นเขาประมาณนี้เลย แล้วก็ ระหว่างทางเขาก็จะบอกแบบนี่นะเขาจะบอกแบบอย่างนี้นะ คือเขาจะบอกต้นไม้ว่าต้นไม้เนี้ยเขาเรียกอะไรแล้วก็สรรพคุณของมัน มันแบบสรรพคุณมันมีอะไรบ้างถือว่าดีมาก ถนนก็จะเปียกแฉะนิดนึงนะทุกคนเพราะว่า ฝนมันตกมันทำให้ถนนเปียกแฉะนะ แต่ว่าบรรยากาศคือดีมาก คือมันเป็นแบบธรรมชาติเลยนะเราก็มากับเพื่อนมา อีกสองคน หันมาไม่ทัน แต่ว่าธรรมชาตินี่แบบ อุดมสมบูรณ์มากคือ ตั้งแต่ฝนตกสองสามวันเออสองสามอาทิตย์ที่ผ่านมา มันทำให้แบบ มันเขียวชอุ่มขึ้นนะ โหดูน้ำ เย็นมาก ถือว่าสุดยอด ทุกคนแบบเป็นสายท่องเที่ยวห้ามพลาดเลยนะว่า คือแบบดีสุดๆอะ
นี่คือบ้านผมเอง
<laughs> คือ
คือผมมาเที่ยวบ้านผมเอง
อันนี้แบบว่า ถ้าเห็นในกล้องมันอาจจะสวยไม่เท่าไหร่นะแต่ถ้าคุณมาด้วยแบบมาเห็นด้วยตาตัวเองนี่มันจะสวยกว่านี้นะทุกคนคือแบบเขียวชอุ่มมากดู นี่นะเรามากับเพื่อนสองคนนะ เดินไม่รอกันเลยนะ ใช่สิฉันมันไม่สำคัญนี่เธอเลยไม่รอ
บาป
<laughs>
บาป บาปค่ะ
เดี๋ยวระยะทางนี่สามกิโลใช่ไหม แต่ว่ามันชิวๆอยู่แล้วอะสามกิโลอะ
อย่าลืมคือเมื่อวานเลยอะไรกิน
เออเมื่อวานเมื่อวานเราไปน้ำตกที่ที่มันยังไกลกว่านี้นะ
ไม่จริงจังไหมสัมพีเราไม่เอาน้ำมาไปเลยนะ
ไม่เป็นไรเราไม่ต้องดื่มน้ำกัน
แล้วเอาชีวิตรอดไปด้วย
เออชีวิตเราอะ โอ้แต่บอกว่าธรรมชาติจริงธรรมชาติสวยจริงนะ
เอาชีวิตรอดไปด้วยนะครับ
เออ
ให้โยเกิร์ตเลย
เราก็เอานี่นะ มากับไอ้หนูคนดีคนเดิม
ตากล้อง
เออตากล้องเพิ่มเติมคือขอเมียมาเที่ยว
ผมเมีย
<laughs>
ผมเมีย ไม่มีเมียนะครับ
เพิ่งไม่เชื่อ
ไม่มีเมียนะครับ
นี่นะ
ไม่มี
ระหว่างทางเขาจะจะมีป้ายอย่างนี้ให้ตลอดว่าต้นไม้มันชื่ออะไรแล้วก็สรรพคุณของมัน
กินได้ไหมอะไรเงี้ย
เออ มันบางอันมันกินได้เนาะ
ถ้าเราเจออะไรแปลกๆไม่ต้องคิดว่าอะไรครับโค
เออ
โคแน่นอนนะครับ
เวลาเขาบอกอย่างนี้นะสมมติถ้าเราเวลาเราเข้าไปป่าที่อื่น เราจะได้รู้ว่าอ๋อ ต้นไม้นี่คือ มันชื่อต้นไม้แล้วแล้วก็สรรพคุณมันสามารถทำอะไรได้บ้าง ถ้าสมมติเราหลงป่านะ
ลงมาใช่ไหมจะเจอมือแล้วก็ไปแบบนี้
แต่ว่าถนนหนทางก็อาจจะลื่นนิดนึง นี่นะถนนมันจะเป็นอย่างนี้นะ
อธิบายไม่เข้าใจเลย
ดินแดง
ไม่ก็
มันก็อาจจะลื่นนิดนึงนะ
จะเอามือ
ต้องระมัดระวัง
ลูกจะเอามือแบบนี้แล้วก็คิดว่า
สวยมาก ไปลุยกันต่อ very good
ต้นไม้ก่อน
อู้ตอนนี้เราเดินมาสักพักหนึ่งนะทุกคนบอกว่าหมอกลงมานี่สวยมากนะทุกคน
เอ้า
เอ้า
อยากให้เพื่อน
พี่อะไรไอ้วะ
ไม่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 
ดูบูลลี่บูลลี่เอออุ้ยไม่ดู
อะไรเยอะ
หมอกลงมานะครับ
หมอกลงมา
หมอกลงมาสวยนะครับ
เอ๊ะบูลลี่ว่ะเนาะ
ไม่เกี่ยวนะครับ
เออ แต่บอกว่าแต่อยากจะบอกว่าหมอกโคตรสวยจริงคือเนี่ย ที่เห็นว่าทึบๆนี่ไม่ใช่แบบกล้องไม่ชัดไม่ใช่นะ
เอาของมากินกันนะ
ก็คือหมอกมันลงอะ ผมเคยมา ก่อนหน้านั้นครั้งหนึ่งแต่ผมมาในช่วงหน้าร้อน บรรยากาศมันไม่ค่อยสวยเท่าแบบนี้นะ ถ้าคนอยากมาก็มาในช่วง
แนะนำว่ามาช่วงหน้าร้อน
เออแนะนำให้แนะนำมาช่วงหน้าฝนกับหน้าหนาว บรรยากาศมันจะสวย
ไปเกียรลงทานเลยวะลงทานเลย
ดูมันชุ่มชื่นมาก
ไม่ต้องเขาพูด
แนะนำว่าหน้าร้อน
ไม่พูดเลย
ปีนเขาก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ถ้านี่แหละที่ไอ้กูก็เลยถูกชีวันเขาเราไปจ้ะ
มาเลยต้องหาชีวิตเป็นอย่างนี้
ดูหมอก
มันไม่ทำอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยชีวิต
สวยบอกเลย ถ้าใครไม่มาเนี่ยถือว่าพลาดนะสายท่องเที่ยวถ้าใครไม่มาเนี่ยถือว่าพลาด นี่นะหมอก
รู้สึกย่อยเดินไปเดินไปด้วยถ่ายไปด้วย มีความพยายามมาก
มีความพยายามสิครับดูหมอกสวย
บุญไรอ่ะบุญไร
ทึบ สวยมาก
บุญไรตอน
มีความพยายามมาก แต่เขานี้ไม่ตัดทิ้งหรอจะได้เห็นวิว
โอ้ดูทีไรก็ ไม่เบื่อ
พี่ครับรอด้วยครับมีเซเว่นไหม จะซื้อของกินแล้วมีเซเว่นไหม
มีนะเซเว่น
ใครที่มานะครับ
เออมีเซเว่นนะ
มีเซเว่นอยู่ข้างบนนะครับ
มีเซเว่นอยู่ข้างบนขายน้ำแบบเย็นๆเลย
ใกล้ๆน้ำตกนะครับ แล้วไม่ต้องพกเงินสดนะครับ สแกนจ่ายได้ สัญญาณดี
แนะนำได้แบบแย่มาก ไม่เหนื่อยเลยอะแค่นี้ธรรมดาชิวๆ
ข้างล่างนี่ไม่เดินแล้วนะ
อืม
ถ้าชอบ อะไรอะไรเนี่ย
โอ้ ถ้าจำไม่ผิด
มันทัดเราไปอ่ะ
ตรง ตรงนี้มันจะเป็นจุดชมวิวนะ
นี่ทัดเรา
ไม่ยากว่ะ ตรงตรงนี้เป็นจุดชมวิวนะ
ใช่
เดี๋ยวเราขึ้นไปดูว่ามันจะสวยแค่ไหน
ค่อยขึ้นไปเราจะขึ้นไปนะครับ
จะขึ้นไป
ค่อยขึ้นไปนะครับ
แต่เราจะขึ้นไป
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปก่อน
เป็นจุดชมวิวอะ ที่หนึ่งนะ ผมมาครั้งแรกนี่ ชมวิวที่หนึ่งกับที่สองใกล้กันนิดเดียว
พระเจ้าของจุดนี้
<laughs>
นี่เคยไปน้ำตกกันหรือยังครับ
เคยไปแล้ว
ไกลไหมครับ
อีกไกลอยู่ครับ มันจะมีจุดชมวิวที่สองแล้วก็ที่สาม
อืม
โอ้บรรยากาศโคตรสวย
ฆาตกรนี่อยู่
ดู
สับหัวหรือเปล่า
บรรยากาศเป็นไงบ้างครับ
ไม่น่ามา
ต้องบอกว่ามาสิ ดูว่า
ตรงนี้สวยครับทุกคน
บรรยากาศดีมากคือสวยมากเดี๋ยวผมให้ดู
เนี่ย
เนี่ย
ค่อยๆขึ้นมา
บรรยากาศสวยมาก
ใจร้อนทำไม
ไม่กลัวแน่นอนอ่ะ
อือหือ โอ้ นี่นะเขาจะไปบอกว่าเป็นจุดชมวิวที่หนึ่งนะ คือสวยมาก แต่จุดชมวิวที่สองน่าจะอยู่ประมาณแถวๆนู้นนะถ้าจำไม่ผิดนะเพราะมันอยู่ใกล้กันมากจุดที่หนึ่งจุดที่สอง
เออทีจ้ะ
อ๋อ สวยมากบอกเลยต้องมาให้ได้นะถ้าไม่มาก็ถือว่าพลาดช่วงนี้
หมอกหายหมดแล้วนะ
เดี๋ยวเราไปจุดที่สองกัน
那个热情
ไป let's go
今天这，我穿上空头。
A few moments later.
เราก็มาถึงจุด จุด มาถึงจุดชมวิวจุดที่สองแล้วนะ โอ้ใช่ไหมทุกคนห่างไม่ไกลกันนะ จุดที่สองนะพอจะมีป้ายบอกมาไปบอกว่าเมื่อกี้จุดชมวิวที่หนึ่งกับที่สองนี้ มันจะใกล้กันนะแต่จุดที่สามมันจะไกลออกไปหน่อยแล้วก็จุดที่สี่ก็จะเป็นน้ำตกนะ ก็ตรงนี้ทางขึ้นนะจะเป็น ทางขึ้นไป จุดชมวิวจุดที่สอง ซึ่งไม่ห่างกับจุดที่หนึ่งมากนัก เดี๋ยวเราลองไปขึ้นไปดูแป๊บหนึ่ง โอ้ เหนื่อยมาก ถึงแม้แบบ มันจะใกล้กันแต่มันก็เหนื่อยนะ ว้า นี่นะจุดชมวิวจุดที่สอง เราก็มาถึงแล้วอู้สวยกว่าจุดที่หนึ่ง นิดนึง นี่นะจุดชมวิวจุดที่สอง อู้บรรยากาศสวยมาก ซึ่งไม่ห่างกับจุดที่หนึ่งมากนะจุดที่หนึ่งน่าจะอยู่ตรงนู้นนะ มันจะสวยกว่าจุดที่สองจุดที่หนึ่ง นิดนึงนะ บรรยากาศคือสดชื่นมาก สดชื่นแบบ ดูหมอกแทบแทบไม่เห็นต้นไม้ข้างล่างเลยนะ เออ แต่ว่าเห็นว่าจุดที่สามมันจะสวยกว่าจุดที่สองอีก เราไปดู ดีกว่าจุดที่สาม มันจะสวยแค่ไหน เราไปกันต่อ เอา ปล่อยทอละ ดู คนช้าเนาะ
ใจเย็นค่ะ เสียงก็เกินไปเราให้ฉันได้ขึ้นไปก่อน มันไม่เกินไป
ได้แล้ว
เราขึ้นไปเสร็จแล้วนะ
ใจเย็น
เมื่อไรจะถึงกันอ่ะ
ฮะ
โอ้อันนี้สวยนะครับทุกคนอันนี้ไม่รู้
อะไรนะครับ
อันนี้รีวิวนะ
รีวิวหน่อยครับ
เอาละครับอยู่กับผมช่องโจโฉนะครับ
ไม่ใช่แล้ว <laughs> ไม่ใช่แล้วไปขโมยช่องเขามาเลย
ผม เอฟ ซี โจโฉนะครับดูใส่หมวกเหมือนไหมฮะ
<laughs> ไม่เหมือนอะพี่โจโฉเขาหล่อกว่าตั้งเยอะ
ไม่ ไม่เป็นไรครับผมเบอร์สอง
ฮะ เบอร์สองไม่ได้ต้องเป็นเบอร์สุดท้ายนั้น เนี่ยผมขึ้นมาเสร็จแล้วก็ต้องขึ้นมาอีกทีหนึ่ง
หายใจได้ไหมล่ะ
เมื่อกี้บอกให้ขึ้นมาไม่ยอมขึ้นมากัน
เออมึงก่อนเดี๋ยวหมอรอมาเลยนะเนี่ย
หมอกสวยจริง
เอา
ใช่สิ
รอรอเขาถ่ายรูปกัน นี่นะ
ใจเย็น
จากที่
ไม่ได้
ฮะ
จากที่เป็นตากล้องผมนะ ตอนนี้กลายเป็นตากล้องนี่นะ กลายเป็นตากล้องญาติผมแล้ว
เออมาไป
ใช่สิเซลฟี่กันแค่สองคนนะใช่สิ
ที่เราไม่เข้าล่ะ
อยากได้
เอาต้องเข้าด้วยเหรอ
อ๋อเข้าสิ
เข้าก็เข้า
เธอเข้าจะเข้ามาค่ะ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
โอเค
มันใช้กล้องไหนได้
ถ่ายรูปถ่ายนี่ถ่าย
เพื่อไป
มึนมา
มืดตึ๊บเลย
เนี่ยใช้กล้องมือถือถ่ายมีกล้องนะแต่ไม่ใช่ใช้แต่ไม่อยากจะใช้
สวัสดีเจ้า
โอเคสวยและหล่อน่ารักมาก
ลงหลายกล้องเหลือเกิน นี่คือนี่คือทีวีโซจีน วิดีโอ ทีวีโอเค
เรามาดูเขาถ่ายรูปกัน
โอ้โอ้
มีละ
นี่เหรอ
วิดีโออ่ะ
แค่นี้เองเออ ทำไมอย่าซีไอเขา แล้วก็ทีวีโอ้ยด้วย
อายอะไร
ยัง
เรามาคนนอกเราต้องเดี๋ยวเดี๋ยวกูลงไปรอข้างล่างนะ
เดินชิมาแล้วทีเดียว
อ่ะตัววิลที่สามแล้วท้องไม่เหลือหรอ
ใช่
เนี่ย
ทีเดียวละเอียด
มาดูทุกคนไม่ง้อกันเลย
โอ้
เรามันคนนอกสายตา
Dan dulu
ดูไปเลย
Aku dulu.
ก็หลังจากเลย เฮ้ยอะไร เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยกูเบรกไม่ทัน ไปดูกันต่อ นั่นแหละเดี๋ยวเราไปจุดที่สามกันต่อ จุดที่สาม อีก ก็ร้อยหกสิบเมตรนะจุดที่สามจุดที่สี่ก็จะเป็นพันเมตร
ใส่หน้าไปเลย
ไป โอ้โหถ่ายเป็นร้อยรูปใช้แค่สองรูป เกินไป
อย่าอย่าละนิสัยไม่ดี
ภาษาไทยกันหรอ
เหมือนเดิมนั่นแหละ
ไป เดี๋ยวเราดูจุดชมวิวที่สามกันดีกว่าปล่อยให้เขาถ่ายรูปกันก่อน ไป ตอนนี้เราก็มาถึงจุดชมวิวจุดที่สามแล้วนะ เป็นจุดที่ที่แบบว่าถ้าเขาแบบมีอะไรในใจนะ ถ้าแบบแอบชอบใครหรือว่าโกรธใครนะเราก็มาลงตรงนี้ได้นะจุดชมวิวที่สามก็ประมาณนี้ ถ้าสมมติแอบชอบใครก็ แย่แล้วเนาะ นะเป็นแบบว่า ก็แปลก็แปลว่าความในใจหรือว่า โกรธใครก็สามารถตะโกนออกไปได้นะ ก็เราสามารถแบบ ตะโกนออกไปได้นะ มันเป็นแบบบรรยากาศที่ธรรมชาติที่สวยงามมาก เดี๋ยวเราไปน้ำตกกันดีกว่า เอาล่ะทุกคนใจเราเดินทางมาไกลมากนะตอนนี้เราก็ ใกล้ถึงน้ำตกแล้วแต่ว่าต้องลงเขาก็ต้องลงเขาไปนะ
ไกล
แต่ว่ามันยังอีกไกลนะแต่ว่าลงเขานี่ต้องระมัดระวังเพราะว่าถนนมันลื่นนะ เป็นไงบ้างครับ
อย่าได้ถาม สุดยอด
น้ำตกสวยไหมครับ
ถามว่าสวยไหมก็สวย แต่ทางลงมันชันไปหน่อย
ใช่ครับทางลงมันชัน ก็ระมัดระวังเพราะว่าถนนมันลื่นด้วย
ใช่ใช่ นั่นเป็นสิ่งน่ากลัวที่สุด
ตอนนี้เราก็ลงเขามานะจะเป็นทางอย่างนี้นะ บอกว่าแล้วก็มีตะไคร่น้ำบอกเลยว่าลื่นนะเดินต้องระมัดระวัง เราต้องระมัดระวังนะ แต่ทุกคนได้ยินเสียงน้ำตกไหมครับเสียงน้ำตกโคตรดังเลยครับ
เพราะฝนตก
พอตกน้ำตกมันอยู่ตรงนี้นี่เอง คือมันมันอยู่ข้างล่างนี่ไง แค่เราต้องลงเขาไปครับ แต่ต้องเดินระมัดระวังนะบอกไว้ก่อน เพราะมันลื่นมาก
ลูกไปก่อน
เพราะมันลื่นมากบอกเลย ดูถนนหนทาง มันลื่นนะ ต้องแบบค่อยๆเดินนะ ใช่ไหมเพื่อน ดูความชันนะ นี่นะลงไป ชันมาก
โทรศัพท์เราถือ
<laughs> แต่ตอนลงนี่ผมว่าไม่เท่าไหร่ครับ มันจะหนักตอนขึ้นครับ แต่ถ้าขึ้นนี่ลำบากหน่อยเพราะว่ามันชัน
อยู่บ้านก็ดีอยู่แล้ว
เออ เฮ้ยชีวิต ชีวิตเราต้องแบบผจญภัยไงใช่ไหมชีวิตเราก็ต้องแบบผจญภัยบ้างไม่ใช่ว่า
นี่คือหยอกของช่องยูทูบพอดี
ต้อง เออ ใครมีน้ำตกที่ แบบนี้ก็แนะนำมาได้นะเดี๋ยวผมจะไป ถึงที่
นี่ไงไม่ใช่ ตรงนี้ไม่มีบันไดไม่มีใครสร้าง
ตรงนี้มี
นี่ทางซ้าย
ตรงนี้เป็นทางเก่านะ
เราขึ้นไป
ก็ก็ทยอยกันขึ้นมานั้นแต่ว่า
แต่ถนนตอนตอนตอนนี้ผมลงนี่มันจะไม่ชันที่สุดนะเดี๋ยวมันจะชันสุดอีก เดี๋ยวผมให้ดูทางมันชันผมดูน้องเขาขึ้น
เอาใจเลยนะ ตอนนี้คุณร้อนนะไปถึง
อันนี้คือตอนนี้คือร้อนมาก
อยากจะถอดเสื้อแล้วฮะ
เดี๋ยวลงไปเย็นแน่ทุกคน โอ้โห เฮ้ยอันนี้หน่อไม้ทุกคนหน่อไม้ กินได้นะหน่อไม้นี่
ไม้มึงกิน
แต่เขาไม่ให้กินนะ เขาอนุรักษ์ไว้ ไม่งั้นนี่เสร็จเพื่อนผมไปแล้ว โอ้โหถนน มันก็ชันนิดนึง แต่เริ่มได้ยินเสียงน้ำตกดังขึ้นดังขึ้นเรื่อยๆนะ
โอ้โหถ้าขึ้นมาเนี่ย ไม่อยากคิดสภาพเลย
บอกเลยไม่อยากคิดสภาพตอนขึ้นมาใช่ไหมเพื่อน ตอนลงนี่มันไม่เท่าไหร่นะเพราะว่าเราลงเขาแต่ตอนขึ้นเขานี่แหละมันจะลำบาก แต่ก็สนุกดีนะ ได้ออกมาใช้ชีวิต โอ้โหทุกคน โอ้น้ำตกนี่นะ น้ำตก ที่เห็นไหม นี่นะตรงนี้ที่ยังไง มันก็ลงไปอ๋อนี่น้ำตก
ที่ลงไปก่อน
อยู่ตรงนี้นะโอ้โคตรสวยนะทุกคน บอกเลยว่าสวย เดี๋ยวให้ดูอีก
อาจารย์เนี่ยสอนรอนวิธีการลงบันไดแบบดิจิตอล
นี่สอนวิธีการลงบันไดแบบดิจิตอล เออ เดี๋ยวผมลองทำบ้างนี่นะ ข้างๆอย่างนี้แล้วก็ลง นี่วิธีลงง่ายสุด
ง่ายกว่าของเพื่อนเขาป่าเหีย
นี่นะ เห็นไหมทุกคน นี่นะน้ำตกโคตรสวย แต่เรายังไม่ถึงไง ยังอีกไกล ไป สวยเกือบถึงแล้ว แต่ ช่วงผมมาช่วงหน้าร้อนนี่มันยังไม่สวยเท่าแบบนี้นะช่วงหน้าฝนนี่น้ำมันเยอะ โคตรสวยบอกเลย เดี๋ยวรอถึงข้างล่างก่อนขอลงเขาแป๊บนึง เอาล่ะทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงอ่าข้างล่างแล้วนะ โอ้น้ำลงมาแบบ แรงมาก เดี๋ยวเราจะไปน้ำตกกันนะอยู่แค่ตรงนี้เอง เราต้องเดินไปอีกแป๊บหนึ่ง โอ้โหดูน้ำ เราต้องลุยน้ำไปวะ เดี๋ยวเราต้องลุยน้ำไปวะ นี่นะเราต้องลุยน้ำไป เราต้องลุยน้ำไปนะไปอีกฝั่งหนึ่ง นอนนอจำ ที่เหลือเลยอ่ะ น้ำแรงมาก นี่เราเลยผ่ายเยอะว่ะนะ น้ำแรงมากบอกเลย น้ำโคตรแรงอะ โคตรสวยอะธรรมชาติ โอ้น้ำตกเห็นไหมทุกคนน้ำตก อยู่บนนี้นะ เราใกล้จะถึงแล้วเพื่อนเราใกล้จะถึงแล้ว
เราใกล้ถึงความจริงแล้ว
ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว โอ้โคตรสวย แต่กล้องกล้องไม่โฟกัสว่ะ โคตรสวยบอกเลยน้ำตกโคตรสวย โอ้เห็นไหม โอ้โหเยอะ โคตรสวยเดี๋ยวผมให้ดู นี่นะ สวยจริง โอ้โหดู แต่ก็เล่นเอาหอบเหมือนกัน โอ้โห โอ้สวย ไอ้เด้อ
ตอนนี้พอเปลี่ยนอะไรจะชิกันเลย
บอกเลยน้ำตกโคตรสวย เออ โอ้น้ำตกโคตรสวยบอกเลยเดี๋ยวเราจะเข้าไปถ่ายรูปกันนะทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าไปถ่ายรูปตรงนั้น โอ้ตากล้องขาสั้น เดี๋ยวเราจะเข้าไปถ่ายรูปกัน บอกเลยว่าน้ำตกโคตรสวย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากกด subscribe ผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย